นี่คือยางนาที่ผมปลูกไว้แล้วนะครับในกระถางนะครับหนึ่งปีผมอยากรู้ว่าก็คือหนึ่งปีมันจะสูงประมาณไหนนะครับปีที่แล้วนะครับผมมาปลูกไว้แล้วคราวนี้เนี่ยมันโตพอดีได้กระแสมาเห็นกระแสมาก็เลยไปซื้อยางนา นะครับยางนาที่มีเชื้อเห็ดป่าเห็ดระโงกนะครับผมผมก็ส่วนหนึ่งนะครับผมเจาะตรงกลาง แล้วก็ใส่ต้นยางนา ลงไปนะครับยางนาที่มีเชื้อ กะก็คือว่าพอพอดีลดไปอ่ะก็คือปีหน้านะครับผลครั้งหน้านะครับผมก็จะเอาลงดินนะครับถึงจะปลูกนะครับผมจะปลูกรากผมคิดว่านะครับรากมันคงจะพันกับไอ้ยางนาที่มีอยู่แล้วนะครับเชื้อเห็ดมันก็น่าจะกระจายออกไปนะครับปลูกไว้ต้นหนึ่งอีกสองต้นอีกสี่ต้นนะครับผมก็วางไว้อย่างเงี้ย นะครับเวลารดน้ำนะครับรากมันคงจะหยั่งลงไป นะครับผมคิดอย่างนี้นะครับผมผมว่า มันน่าจะได้ และไม่ได้ทำแค่นั้นนะครับผม อันนี้พวกยางนา ยางนาเล็กที่ไปเก็บมาจากป่าจากตามวัดตามอะไรไปขอหลวงพ่อนะครับก็มาชำเสร็จแล้วก็ยางนาที่มันมีเชื้อเห็ดมาวางไว้ข้างๆนะครับวางไว้ข้างๆสี่ห้าจุดแล้วก็รดน้ำ ก็รอจนกว่ามันจะโตนะครับรอมันจะโตก็น่าจะปีหน้าเหมือนกันนะครับปีหน้าผมถึงจะปลูกเพราะว่ารากมันคงจะพันกันไปหมดเชื้อเห็ดก็น่าจะกระจายไป นะครับเนี่ยวิธีนี้นะครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ก็ทำไว้อีกนะ อันนี้คือเรามีมีเชื้อแค่นิดเดียวนะครับ มันมันมันน่าจะเป็นไปได้ไหมเพื่อนๆเคยทำไหมนะครับเพื่อนๆท่านไหนเคยทำ นี่นะครับ เนี่ย ต้นที่มันลง ลงไปเลยก็มีนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับแกะถุงลงไปเลยนะครับรากมันจะพันกันส่วนอีกพวกหนึ่งก็ตั้งอยู่ตั้งอยู่เดี๋ยวรากมันก็ลงไปเหมือนกันแต่มันพันกันกะไอ้พวกเนี้ยยางนาพวกเนี้ยถ้าเกิดสูงขึ้นมาท่วมท่วมต้นมันเนี้ยคือมันทรงตัวได้เนาะถึงกระมังเสร็จปุ๊บแล้วพวกเนี้ยเราถึงจะย้ายเอาไปปลูกนะครับในช่วงระยะเวลาเนี้ยก็คือรากหรือว่าเชื้อเห็ดมันก็น่าจะกระจายรวบรวมกัน แบบเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับผมผมก็ทดลองไปไปเรื่อยครับผม อย่างเงี้ย อ่ะให้ดูนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ทำคลิปมาเป็นน่าจะปีแล้วนะครับผม อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือ หอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ที่ผมจำศีลเอาไว้อะนะครับ ผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะครับผม พวกเนี้ย นะผ่านมาปีหนึ่งแล้วยังไม่ตายนะครับผม มันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมอยากกินผมก็เก็บไปแล้วก็ผมก็ไปลวก กินได้เลย นะครับ พวกเนี้ยเหมือนกับมาม่าเลย ผมก็แพ็คอย่างเงี้ย